สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม หกหก สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน การทำนายดวงชะตาจะทำให้ท่านได้ทราบถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ซึ่งอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา หากมีสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา ขอให้ท่านได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือ และหาแนวทางและวิธีการต่างๆที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะมีเข้ามาไว้ล่วงหน้า ขอแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอคิดบวก มีพลังบวก และมีกำลังใจที่ดี ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้สำเร็จอย่างแน่นอน มาดูกันนะคะว่าในครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ จะเป็นอย่างไร จะมีอะไรดีๆเข้ามาให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจกันบ้างนะคะ การที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนนี่ก็จะต่อสู้กับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ความกดดันหรือปัญหาต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆที่มีถาโถมเข้ามาในตั้งแต่ปี หกห้า นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะรู้สึกว่าชีวิตแย่หรือท้อแท้เหลือเกิน แต่พอมาถึงในช่วงของเดือนมกราคม หกหก ในครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านจะรู้สึกว่าท่านจะมีความปลอดโปร่งโล่งใจดีกว่าในช่วงที่ผ่านมา สิ่งใดที่ท่านเคยมีปัญหาหรืออุปสรรคที่ทำให้ท่านต้องติดติดขัดขัดอึดอัดล่าช้ารออะไรก็ไม่เคยได้ดั่งใจสักที พอมาถึงในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ สิ่งต่างๆที่ท่านรอคอยหรือคาดหวังไว้หรือตั้งใจอยากจะริเริ่มทำอะไรในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ และจะเป็นไปได้ตามที่ท่านได้วางแผนไว้ จะมีความก้าวหน้าจะมีความเจริญเติบโตในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงิน การงานของท่านจะมีความราบรื่นขึ้นในช่วงนี้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เคยมีมากมายตั้งแต่ปี หกห้า พอมาถึงในช่วงต้นเดือนของเดือนมกราคม หกหก นี้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะเบาบางน้อยลงจะคลี่คลาย จะทำให้ท่านได้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ แล้วก็การงานของท่านเนี่ยก็จะท่านจะมีโอกาสได้ เอ่อนำความรู้หรือไอเดียใหม่ๆมาพัฒนาทางด้านการงานของท่าน ในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าท่านอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรืออาจจะบางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานเดิมๆที่เคยทำมาในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานไปทำงานใหม่ๆ ที่ไม่ซ้ำซากจำเจ ซึ่งท่านก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ ท่านที่ทำงานประจำก็จะมีความโดดเด่นทางด้านการงาน การงานของท่านจะมีความราบรื่น ท่านจะมีชื่อเสียง จะมีเครดิตดีในด้านการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือชี้แนะแนวทางในการที่ท่านจะได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้กับท่าน แล้วก็จะได้ เอ่อ จะเกิดการชื่นชมชื่นชอบผลงานของท่าน แล้วก็จะได้มอบหมายโอกาสดีๆให้กับท่าน มอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์สำคัญสำคัญให้ท่านได้มีโอกาสที่จะพัฒนาฝีมือในการทำงานหรือแสดงศักยภาพในการทำงานของท่านให้มากขึ้นดีขึ้น ซึ่งก็จะทำให้หน้าที่การงานของท่านจะมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างยิ่งมากๆในช่วงนี้ สำหรับท่านที่รองานหรือรอสัมภาษณ์งานหรือไปดีลงานกับที่ไหนไว้หรือยื่นใบสมัครที่ไหนไว้ในช่วงนี้ จะถือเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะเป็นเกณฑ์ที่ท่านจะมีโอกาสจะมีข่าวดีทางด้านการงานเข้ามา จะมีโอกาสดีค่อนข้างมาก ท่านมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าการลงทุน ท่านจะมีผลประกอบการที่ดีจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้าการลงลงทุนของท่าน ผมผลประกอบการก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ดี จะสร้างรายได้สร้างผลกำไรให้ท่านเป็นอย่างดี ท่านใดที่คิดอยากจะขยายกิจการธุรกิจการค้าหรือการลงทุนของท่านก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จในช่วงนี้ ส่วนท่านที่ เอ่อ ตั้งใจรอคอยหรือคาดหวังอะไรไว้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอย่างที่ใจท่านต้องการ อยากจะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรตามอย่างที่ใจท่านปรารถนาอยากจะทำ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วย ส่วนท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์ หรืองานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรือทางไกล อันนี้ก็ถือว่ามีความรุ่งโรจน์ มีความโดดเด่นในด้านการงาน จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีจะได้ผลตอบแทนที่ดี ท่านมีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภจากทางไกล ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล แล้วก็จะได้รับความสำเร็จทั้งทางด้าน เอ่อ การงานการเงิน จะมีโชคดีทางด้านการงานการเงินเข้ามาจากการที่ท่านได้เดินทางไกล แต่ว่าในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ การพูด ในช่วงนี้ติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรก็ขอให้สื่อสารให้ชัดเจน สื่อสารให้มีความเข้าใจตรงกัน แล้วก็ขอให้ทำเป็น เอ่อ เอกสารสัญญาต่างๆ ก็ขอให้มีความชัดเจนเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการ สื่อสาร หากจะมีการนัดหมายอะไรก็ขอให้มีการ เอ่อ เอ่อ มีการ confirm นัดไว้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการที่ เอ่อ ในการนัดหมาย แล้วก็ขอให้เผื่อแผนสำรองไว้กรณีที่จะเกิดการผิดพลาดในการนัดหมาย เพื่อท่านจะสามารถ นำแผนสำรองนี้มาใช้ในกรณีที่เกิดความผิดพลาดขึ้น เพื่อให้งานของท่านสามารถเดินหน้าได้ต่อไป แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ บุตรบริวารลูกน้องในช่วงนี้อาจจะนำมาซึ่งปัญหาสร้างปัญหาให้ท่านต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาในงาน หรืออาจจะต้องเข้าไปแก้ไขในความผิดพลาดที่ลูกน้องของท่านได้ทำไว้ ในช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการถูกหักหลังหรือถูกขัดผลประโยชน์ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบในช่วงนี้ด้วยนะคะ จะทำงานอะไรก็ชิ้นใดเนี่ยก็ขอให้ตรวจสอบตรวจทานให้เรียบร้อย เช็คดูว่าผลประโยชน์ตรง เอ่อ ตรงส่วนไหนที่ตกหล่นไปบ้างก็ขอเช็ค แล้วก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงเดือนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ การเงินของท่านจะดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามามากมายหลายทาง จะมีรายรับ จะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดมือ ท่านจะมีไอเดียหรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ ในการสร้างอาชีพเสริมหรืองานเสริมเข้ามา ซึ่งก็จะก่อเกิดรายได้ หรือก่อเกิดเงินเข้ามาให้ท่านอย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านทางด้านการเงิน ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามา จะมีคนคอยช่วยเหลือชี้แนะแนวทาง แล้วก็ช่วยสนับสนุนในด้านของการเงินและก็คำแนะนำให้กับท่านในช่วงนี้ ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต ท่านใดที่ได้ติดต่อหรือ ยื่นเรื่องขออนุมัติเงินกู้ในช่วงที่ผ่านมาก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามา ท่านที่อยากซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ ท่านที่มีหนี้อยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทยอยปลดหนี้ ในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาเยอะนะคะ แต่ก็จะเป็นลักษณะของ ได้มาแล้วอาจจะต้องจ่ายไป ในช่วงนี้รายจ่ายของท่านยังเยอะอยู่ ก็ขอให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ ดูก่อนว่าอันไหนที่ จำเป็นต้องซื้อก็ซื้อก่อนได้ แต่อันไหนที่ ไม่จำเป็นก็ขอให้ชะลอชะลอไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าการลงทุนในช่วงนี้ ถือว่าท่านจะมีผลกำไรผลตอบแทน แล้วก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา เป็นอย่างมาก ท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนทางไกล ก็จะมีผลรายได้ผลประกอบการผลกำไรที่ดีในช่วงนี้ นอกจากนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ การถูกหลอกถูกโกง ในช่วงนี้หากจะต้องทำเอกสารสัญญาอะไรเกี่ยวกับการเงินก็ขอให้มีความรอบคอบ ขอให้ตรวจเช็คตรวจสอบให้ดี แล้วก็ใน ให้ระมัดระวังในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงิน ในช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ขอให้เลี่ยงก่อนนะคะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้ตรวจเช็ค ตรวจสอบเครดิต หรือพิจารณาเครดิตของคนที่เข้ามายืมไว้ก่อนนะคะว่าเขายืมไปแล้วเขาจะมีศักยภาพที่จะนำเงินมาคืนท่านได้ไหม เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะให้เขายืมไปแล้ว เขาอาจจะเบี้ยวเงินหรือไม่มาชำระเงินตามกำหนดเวลา ต่อไปมาดูทางด้านความรักนะคะ ความรักในช่วงครึ่งเดือน แรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ คนโสดนะคะ ท่านจะมีเสน่ห์จะเนื้อหอม จะเป็นที่ดึงดูดใจให้คนอยากเข้ามาทำความรู้จักมาสานสัมพันธ์กับท่าน ในช่วงนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติ หรือท่านอาจจะพบรักออนไลน์ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านศึกษาพิจารณาดูให้ดีๆก่อนนะคะ ลองดูค่ะ คนไหนที่ถูกใจ คนไหนที่ใช่ คนไหนที่ดูแล้วว่ามีการเอื้ออาทรต่อการดูแลเอาใจใส่กันดี มีความเข้าใจกัน ก็ อันนี้แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะคะ สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ท่านยังรักกันดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นลงทุนกัน แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย คู่ของท่านจะนำโชคทางด้านการเงินมาให้ แล้วก็แต่ว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะมีภารกิจที่ยุ่งกันทั้งคู่นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะความใจร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆนะคะ หากมีอะไรที่มีความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน หรือมีความไม่เข้าใจอะไรกัน ก็ขอให้ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆเอ่อมาปรับจูนความเข้าใจกันนะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ขอให้ปล่อยผ่านไปก่อน แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคหวัด โรคไอ โรคกรดไหลย้อน เอ่อ แล้วก็โรค เอ่อ กระดูก โรค เอ่อ ที่เกี่ยวกับอาการปวดคอบ่าหลังไหล่ ในช่วงนี้ก็ให้ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคะ หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลาไปทำกิจกรรมให้ท่านได้รู้สึกว่าผ่อนคลาย ให้รู้สึกว่าได้พักผ่อน หาเวลาไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปรับประทานอาหารที่อร่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และก็สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ ขอให้โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ